สวัสดีครับพี่น้อง ครับ ก็หลังจากที่พายุฝนได้ผ่านไปแล้วครับ เพิ่งกลับมาแต่หาบักแง้วนะครับ มาแต่อำเภอเดช เลยฝ่าออกมาหน้า เพราะว่ามาหอดโอ้โหรู้สึกว่าฝนจะตกหนักแห้ง นี่ยังลิ่นอยู่เลยครับเนี่ย บรรยากาศดีครับเอ้ยฝนดิน น้ำเต็มมันหน้าเลยโอ้ยสิวานเขาจังไดนอกบัดนี้ นะครับ ฟ้าวครับฟ้าวออกมาหน้า แปลงฝนลินออกมามาเบิ่งกบ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้เอากบผสมจับกบผสม ก็บ่หลายดอกครับมีกบอยู่ตัวแม่อยู่สี่ตัว เลยฟ้าวออกมา ย่านน้ำมันหล่นกระสั่ง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดโอ้ย ประกบเราจะอยู่ยังไง เอ้ยพี่น้องเบิ่งฝน คักบ่บัดนี้ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ก็ไถนาหุดแล้วล่ะครับเนี่ย ไถนาหุดเพื่อสีดาเพื่อสีดำ เพราะว่าสมัยตะกี้จะเฮ็ดเป็นนาดำแต่ว่าทุกมือนี่เฮ็ดนาสิ่งแล้วครับ หว่านอย่างเดียว หว่านอย่างเดียวหว่านอย่างเดียวตัวนี้ก็เป็นบ่อกบเก่าครับที่รื้อออก เพราะว่าปีนี้ว่าจะบ่ผสมแต่ว่าก็อดบ่ได้ครับ เฮ็ดจั่งใดได้คนมันเคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง อันนี้กับบ่อสำหรับ เอาไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน ก็มาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเป็นจังได จ้าเอว่าไงลูกโอ้ อ้าว ไม่อยากอายกูเลยเหรอเนี่ยหืม มันโคมกันแท้แน่ แน่ <laughs> มาลอยกันอยู่นี่เอง ฝนก็ลิ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าหากอยากมาเบิงโอ้โคมสามโคมเอง หนึ่งโคม สองโคม อืม เฮ็ดให้น้ำมันล้นออกอยู่ดอกครับยามมันถ่วมคิดว่าอยู่ว่าฝนสิตกมื้อนี้ ก็เลยต้องเฮ็ดปองไว้นะครับ บ่ทันได้เจาะกระสังอยู่นะครับ เพราะต้องเจาะกระสังใส่ท่อเพื่อสิระบายน้ำออกได้ กับมือใหม่ครับหัดเลี้ยงเลี้ยงมาได้สามปีแล้วครับ ปีที่ผ่านมาลุบ ขาดทุนยับ ฝนมันตกคักโพดหวกใต้เบิดออกมาลอด ลอดใดรอบใดก็ได้ โอ้ย ดูฝนลินเชยเลย คาดการณ์ว่าคืนนี้น่าจะลิ้นแยะๆจังซี่แหละครับ โอ้ย ขี่ตัวใหญ่แท้น้อบักหลาเอ้ยพูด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  พูดเพิ่น เอาตัวนี้เฮ็ดใส่ อับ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  อับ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  ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกบหน่อยกันอยู่สาครับ กบหน่อย สิบ่เหลือแล้วล่ะครับ ถือ นกก็ไปกินแน่ ถือคนลอยแน่ กากสิว่าจังไดนะครับ อ้าวพวกนี้บ่เขาห่มตัวนี้ ไก่ม่วนนี่ ดอกม่วงมันโลนคักโลนแน่ทั้งหมดของม่วงนี่ เรามาดูกะละลัน โอ้ยบ่ได้ถ่าย คลิปโดนแห้งแล้วพี่น้อง โดนอีหลีจนสิลืมแล้ว ฝนตกจังซี่นี่เฮ็ด เพาะออกได้นี่ โซนนั้นเฮ็ดเพาะออกดีเด้ครับนั่นน่ะแถวนั้นครับแถวนั้นเฮ็ดเพาะจะออกดีครับครับ ลงไปหอดฝุ่นครับเฮ็ดเพาะออก มันมีต้นศาสตร์ครับเฮ็ดเพาะเลยออก โอ้โห ยามใดเนาะสิมาไถให้เนาะนี่เนาะ บ่ได้ไถเองหรอกครับซุมื้อรถไถหน่อยก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ทันใจ ก็ต้องได้จ้างเพิ่นรถไถใหญ่ครับสีสมเขาห้องรถไถสม โอ้ฝนใหม่ดินลมดีว่ะ รอบที่สองแล้วครับที่ตกหนักๆเนี่ย ป้าบื้นเสยไหม โอ้ป้าบื้นป้าบื้นป้าบื้น แสดงว่าตอนฝนตกหนักๆนี่ป้าบื้นเนี่ย สิได้หามาใส่เบ็ดเอียนนี่ เป็นหนองสาของเจ้าของแหละครับตัวนี้ ทั้งหมดจะมีอยู่สามสา นี่ครับกระสังกบหน่อย กบโตขนาดซ้ำนิ้วมือขันแม่นคิดก็คือต้นละบาทแหล้วครับที่ซื้อเข้ามา แต่มันก็สิบ่เหลือแล้วครับ สู้นกบ่ได้ โอ้โอ้เหลือแต่โตแล้วนี่ อ้าวไปไหนหมด บ่มีแล้วบัดนี้ อ้าวใส่ละกบหน่อย โอ้ยหนอพี่พ่อนี่ครับ <laughs> สูไปสายลากออกทางใดนี่ ในกระสังนี่ก็สิมีหอยปังน้ำครับ เอาหอยปังมาลงน้ำพร้อมอุ้ยมีหดเอาออกเอาออกตัวนี้บ่ได้ครับ ตัวนี้เอาออกเอาออก มันแก้มมาได้ยังไงวะ หอยเชอรี่ต้องเก็บออกให้หมด ให้หลงเหลือ เพราะว่ากระสังนี่ลงหอยปังครับ หอยเชอรี่แก้มมาเซย ให้ดูดิ นี่ครับหอยปังครับ นี่ นี่ครับ หอยปังจะเป็นอย่างสี่ครับนี่ จะแตกต่างกับหอยเชอรี่อยู่เลยครับ ก้นจะแหลมแหลมปากจะบกกว้างครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์มันครับ มันเริ่มใกล้พันธุ์แล้วล่ะครับ หอยปังสมือมันใกล้เป็น หอยโขงหน้าแล้วครับ โอ้น้ำขึ้นหลายตัวนี่ เอามาเบิ่งอู้เกือบลม <laughs> โอ้มองลนดีๆตัวนี้ โอ้เดี๋ยวกับตะกาม โอ้ยบ่ได้บ่ได้นี่ ไม่ได้ไม่ได้ กินไม่ได้ โอ้ยมวงใหญ่โลนมวงมองก้นงอ บ่เห็นโลนมา มีหล่นไหม โอ้บ่เห็นโลนครับ ลมบ่แห้งบ่นี่ บ่ได้อยู่ครับ ตอนฝนตก กระแตเจาะ ตอนฝนตกนั่นยังอยู่เดชอยู่ครับ อยู่อำเภอเดชอุดม โอ้ยเสียดายดิ แต่เจาะ อันนี้เจาะแต่ว่าแซ่ตู้กินได้นี่ แซ่บครับบักม่วงอันนี้ เนื้อจะบ่เละแต่หวานหอม สุกกับเนื้อบ่เละอู้ย ลงเบิดแซงเลยโอ้ตัวนี้ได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 ้ ตัวนี้ได้บ่นี่ โอ้ยบ่ได้ แช่เย็นแล้วก็ เอามาปาดกินนี่โอ้ยแซ่บครับ นี่หน่วยหนึ่งได้ลูกหนึ่งได้หนึ่งลูก โอ้ยเสียดายได้ลูกนี่ เมื่อหนาเลยได้อยู่ดอกเว้ย แช่เย็นแล้วก็ปาดออกกินนิดเดียวนึงหรอก เป็นกระแตครับกระแตเจาะเนี่ย ว่ากระแตเยอะ แช่ตู้เย็นไปก่อน อ่า ได้ของหวานแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปแค่นี้แหละครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดมากระดิ่งกดมากระลงให้น้ำในเด้อครับ ขอบคุณครับ